ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพระราชาผู้มีธรรมะในใจ ปกครองเมืองด้วยความเมตตาและยุติธรรม วันหนึ่ง ขณะพระองค์เสด็จผ่านตลาดเมือง มีชายคนหนึ่ง ซึ่งมีจิตใจขุ่นมัว ตะโกนด่าพระราชาด้วยคำหยาบคายต่อหน้าผู้คน ด้วยความโกรธและอคติ ข้าราชบริพารโกรธมาก ขออนุญาตจับชายผู้นั้นมาลงโทษ แต่พระราชากลับยกพระหัตถ์ห้ามไว้ และกล่าวว่า เราจะไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ เพราะผู้ชนะด้วยความอดกลั้น ย่อมสูงกว่าผู้ชนะด้วยกำลัง พระราชาเสด็จต่อไปโดยไม่กล่าวโทษใดๆ ชายผู้นั้นเมื่อเห็นพระราชาไม่โกรธ ไม่ตอบโต้ กลับรู้สึกละอายใจอย่างยิ่ง และในวันต่อมาได้มาขอขมาอย่างจริงใจ พระราชายิ้มอย่างเมตตาและกล่าวธรรมแก่ประชาชนว่า โทสะคือไฟเผาตน ผู้ดับไฟนั้นด้วยเมตตา ย่อมเป็นผู้ชนะที่แท้จริง คติธรรม ความอดกลั้นคือชัยชนะที่แท้จริง การไม่ตอบโต้ด้วยโทสะคือการรักษาศักดิ์ศรีแห่งธรรม ผู้มีธรรมในใจย่อมไม่หวั่นไหวต่อคำหยาบ การให้อภัยเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร โทสะเผาผู้อื่นได้ไม่นาน แต่เผาตนเองได้ตลอดกาล